อีกไม่กี่เดือนก็จะจบม หก กันแล้วสินะ เออ นั่นสิ ใจหายเหมือนกันเนาะ ว่าแต่แกอ่ะจะไปเรียนไหน แม่เราให้ไปเรียนกรุงเทพนะสิ ว่าแต่แกกับไอพี่เอกอะพักนี้เป็นยังไงกันบ้าง ห่างกันเดี๋ยวมันก็นอกใจหรอก พี่แกเพิ่งมาบอกเลิกเมื่อวานนี่เอง แต่ว่าเราไม่เลิกหรอก เพราะว่าเราไม่ทำอะไรผิด ใครๆก็รู้ว่าอีพี่เนี่ยเจ้าชู้จะตาย แกนี่มันโง่จริงๆ ก็คนมันรักกันแล้วปะวะ
เป็นไรอ่ะนั่งไม่พูดไม่จา
คนไม่เคยมีความรักแบบแกอะไม่มีวันเข้าใจหรอก
ว่าแต่คนอื่นแล้วแกมีความรักเหรอ อ่ะ อ่ะอ่ะ ยิ้มแบบนี้ แล้วเขารู้ปะว่าแกชอบอ่ะ
เฮ้ยฟุก วันนี้โค้ชพรชัยเรียกซ้อมอ่ะ
เออเออรู้แล้ว
ได้เวลาแอคโชว์สาวแล้ว มึงรู้ไหมวะทำไมเตยดูเศร้าวะช่วงนี้ เป็นไรของมันไม่รู้อ่ะ อ้าว นั่นไงฟุก พูดถึงแม่งก็มาเลย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวกูมา
เอาไม่ซ้อมบอลเหรอ
เออเดี๋ยวกูมา
เอาแล้วมึงถือบอลกูไปกูจะซ้อมบอลไง
จะเศร้าไปถึงไหนวะ น่ารำคาญว่ะ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยวะ ไม่ไปเตะบอลกับพีทหรอ จะไปก็รีบไปดิวะ เอานี่อะไรวะ อันนี้คืออะไรวะ
คิดว่าตรงนี้หารกันแล้วได้อะไรอ่ะ
อ๋อก็ได้สีไงก็ตัวนี้กับตัวนี้
อ่า ก็คือสูตรการหาพื้นที่อย่างนี้ใช่ป่ะ
กินน้ำหน่อย
อืม
กินหน่อยนะ
นี่แกจะอะไรกับเราตั้งหนาวะ เราเริ่มรำคาญแล้ววะ ช่วยไปไกลๆได้ปะ
ใจเย็นดิ เชียร์
พี่เอมีอะไรจะพูดกับหนูเหรอ
เตย พี่มีอะไรจะบอก พี่ว่าเราเลิกกันเถอะ ว่าไงคะ อืม โอเค โชคดีนะเตย
หนูไม่เลิกอ่ะ แล้วหนูทำอะไรผิด
พอเถอะเตย
เตย นี่แกไม่รู้จริงๆหรอ ว่าฟุกมันชอบ
เฮ้ย
แอบปลื้มเธออยู่นะ Oh oh baby ก็ไม่รู้ต้องทำไงให้เธอหันมาสนใจ คนธรรมดา แล้วเธอก็เข้ามา สบตาฉัน ตั้งนาน เธอจะ รู้ไหม ฉันนั้นจินตนาการเพราะตอนนี้เธอ
กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปนะคะ
สับสน และตอน